มีเหตุผลอะไร ที่ทำให้ผู้ชายคนหนึ่ง เลือกที่จะกินเจไปตลอดชีวิต
กินเยอะๆนะ
ต้องกินอีกกี่วันอะอาม่า
โบ๊ทลงมากินข้าวลูก
อาหารเจของอาม่า จุดเริ่มต้นที่ทำให้เขา อยากทำในสิ่งที่ไม่เคยคิดจะทำ
โบ๊ท โบ๊ท หนูลืมกล่องข้าว
อยากขอบคุณ อยากใช้เหตุผล
อาม่า อาม่าขึ้นไปจัดห้องโบ๊ททำไม เดี๋ยวโบ๊ทอ่ะก็หาของไม่เจออีกหรอก โบ๊ทโตแล้วนะ ห้องโบ๊ทอ่ะโบ๊ทดูแลเองได้ แล้วเรื่องข้าวในถังขยะ อาม่าโกรธใช่ปะ
หนูพูดจบหรือยัง เดี๋ยวอาม่าจะไปซื้อหมูซื้อไก่มาทำกับข้าว
อยากขอโทษ อยากอธิบาย อยากกินกับข้าวฝีมืออาม่าทุกวัน
โบ๊ท อาม่าถูกรถชนลูก
อยากรักคนที่รักเราให้มากกว่านี้
ทำไมกินน้อยจัง หิวหรือยังลูก
กินเจแล้วได้บุญเหรออาม่า
อาม่าเคยบอกเขาว่า ไม่ว่าจะสัตว์หรือคน ต่างก็พยายามดิ้นรนเพื่อให้มีชีวิตรอดด้วยกันทั้งนั้น อย่างน้อย การกินเจก็ทำให้เรารู้ว่า ยังมีอีกหลายชีวิตที่โชคดี ดิ้นรนหนีความตายได้สำเร็จ บางที การร้องขอชีวิต อาจเป็นวิธีเดียว ที่จะทำให้เราได้โอกาสกลับไปทำในสิ่งที่อยากจะทำ
น้องคะ น้องคะ วันนี้รับอะไรดีคะ
เราต่างเห็นคุณค่าของการมีชีวิตอยู่
อาม่าหิวหรือยัง
ง่วนเชียง สนับสนุนเทศกาลแห่งการละเว้นชีวิต